สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาแจกอ่าไฟล์ยิงตัวขึ้นหัวหรือว่าอะไรก็ตามนะครับผมก็ใช้ได้ทั้งหมดเลยนะครับก็ทั้ง snipe ทั้ง เอ ดับ เลยนะครับผม ทั้ง snipe ทั้ง เอ ดับ อะไรก็ทุกปืนนะครับทุกคน โอเค เนี่ยก็ดูจัดๆเลยนะครับผม เนี่ย โอเคผมก็จะมีเรื่องที่ประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับผมผมก็จะหาคนที่มาเป็น อ่าพวกเซิร์ฟเวอร์หรือว่า dealer อะไร เออช่างมันเถอะ อ่าก็จะเป็นพวกแบบคนขาย key อะไรงี้นะครับก็ของที่ราคาที่ถูกนะก็จะแบบ เออก็ผมก็ขอกำไรของผมด้วยอะไรด้วยนะครับก็กำไรของคุณก็โอเคไม่งั้นก็อ่าหาช่องทางมาก็ได้นะครับผม ผม มีตังค์ให้ โอเค ก็ประมาณนี้แหละโอเคครับแล้วก็กิจกรรมแมวเหมียวเหมียวนะครับก็จะอยู่ถัดจากไปจากตรงนี้นะครับก็จะตัดหน้าแล้วก็ปุ๊บมีแมวเหมียวมาอะไรอย่างงี้นะครับ โอเคก็สำหรับแมวเหมียวเนอะก็ผมก็จะ อ่าใครที่กดลิงก์ให้ผมนะครับผมก็จะ add เครดิตให้ในเว็บห้าบูทนะครับไม่งั้นก็ อ่าทักมารับเงินก็ได้นะคือถ้า ผมตอบนะ <laughs> โอเคครับก็สำหรับวันนี้ก็มีวันนี้นะครับก็ไปดูอันนี้กันเลยไปดูวิธีการสองลงแล้วก็ ตอนเล่นกันเลยบ๊ายบาย
Enemy spotted. Help me!
First blood.
Good job. Good job. Help me!
Double kill.
Follow me.
Ace!
Thanks. Not safe. Don't come here. Help me!
First blood.
Enemy spotted.
First blood.
Enemy spotted. Follow me. Good job.
โอเค ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็จะเป็นวิธีการสอนลงนะครับ ก็ใครอยากลงนะครับ ก็ต้องโหลดแอปนี้ไว้ก่อนนะครับ ก็ Z A R Shiver นะครับ ก็โอเค แอปนี้เลย กดเข้าไปนะครับ ก็โหลดไฟล์ของผมมาเป็นที่เรียบร้อยนะ ก็ Tag here เลยนะครับผม กดไปที่อันนี้นะ โอเค แล้วก็กด copy ไปเลยนะครับ copy กดเข้าไปหนึ่งรอบนะ กดเข้าใน M ร้อยนะครับ โอเค แล้วกดจุดจุดสองจุดนะครับ ก็กดหนึ่งครั้ง แล้วก็กดแค่ครั้งเดียวพอเนอะกดเข้า Android เลยนะผม กดเข้า Data นะครับ แล้วก็จะมี com D T S Free Fire T S อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็กดตรงนี้ได้เลยนะ กดตรงนี้ก็เป็นวิธีการก็คือจะลงเลยนะ แต่ผมไม่อยากลงนะ คือกูลงซ้ำไม่รู้กี่รอบแล้วนะ <laughs> โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ก็ฝากติดตามฝากไลค์ฝากกดแชร์ ฝากเพจเล็กๆของผมด้วยนะครับ ฝาก ฝากเพจเล็กๆผมด้วย ผมไม่มีคนกดติดตามเลย โอเคนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ก็หา หาคนมาทำด้วยกันด้วยนะครับผม โอเค ก็มีกำไรให้นิดนึง เพราะว่ามันก็ยังไม่ใช่ช่องหลักช่องใหญ่อะไร เพราะว่าผมก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปได้นะครับ แต่ก็จะกลับมามุ่งมั่นในการลงคลิปแล้วนะครับผม ติ๊กน้องว่ะ บ๊ายบายครับผม